ห้าคนค่ะบวก
ค่ะ คุณหมอค่ะโยนเลยค่ะ คุณหมอ
โยนค่ะทุกคนโยนค่ะ
อ่ะคุณหมอจับรางวัลเลยค่ะ ไม่ต้องโยน
เอาไปค่ะนี่ก็ตามได้
โยนเลยค่ะ โยนก่อนแล้วก็ช่วยกันตอบนะคะ
ไม่ได้สักอันเลย
เราแม่นกว่าเพื่อนเลยเราแม่นกว่าเพื่อนเลยคนแรก
อ้าว ตอบหรือยังคะ ช่วยกันตอบค่ะ ว่านี่คือสัญลักษณ์อะไรที่ระเบิดถูกต้อง
ความรู้ก่อนค่ะ
นี่
มีของเธอมีพิษมีพิษมีพิษ
นี่ถามหมอ
ของเรา
หมอเนยนี่คืออะไรคะ
วัตถุระเบิด
อย่าเพิ่งบอก อ่าฮะ
ระเบิดค่ะระเบิดแน่นอนค่ะพี่
โอเค
มีพิษแน่นอนเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค มีพิษค่ะ วัตถุมีพิษ
อ๋ออันนี้ไม่ได้คำตอบ
ออกซิไดซ์
ไม่ในข้อสอบ
ช่วยกันค่ะ ช่วยกัน
เอาความรู้ก่อนเอาความรู้ก่อน มาค่ะมาค่ะแต่ละวันแต่ละวันค่ะทุกคนค่ะแต่ละวันค่ะมีกล้องด้วยค่ะทุกคนแต่ละวัน
จับรางวัลเลยค่ะ
แต่ละวัน
รางวัลใหญ่ของเราเยอะแยะเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ฟรีค่ะ